ช่างใหญ่แห่งการโยธาแห่งสวงสวรรค์ อัญเชิญองค์พระวิษณุกรรม เสด็จลงจัดสร้างโรงราชประรำพิธี ยาวรีสามสิบหกองค์ ซึ่งเป็นที่รองรับต่อปวงเทพพระเทวา ที่จะได้อัญเชิญเสด็จลงมาประชุมกันในวันนี้ ในพิธีหุงสีผึ้งมหาเมตตา มงคล โดยมีพระครูสุนทรคุณธดา เจ้าวาดวัดเจดีย์หอยเป็นประธาน และเทพพระธิดาเจ้าทั้งหลายอัญเชิญสิงสถิตปกปักรักษา อย่างอารามวัดเจดีย์หอย ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมเสด็จสู่มณฑลพิธี เพื่อเนรมิตพระพาที่ประทับ ซึ่งมีราชวัตรและฉัตรธง ให้เป็นมณเฑียรทองนการบัดนี้ ทรงได้บทเนรมิตแท่นศิลาอาจใหญ่ ในมณฑลพิธีกรรมหงสีผึ้งในวันนี้คณะท่านครูพิพาทบรรเลงเพลงตระ นิมิต สาธุ ขออัญเชิญผู้เจริญด้วยบารมี สถิตอย่างวิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงสา ทั่วทั้งชั้นสิบหกของห้องสุราลัย ขออัญเชิญท่าน เสด็จลงตามลำดับเชิญประทับในโรงพิธี ซึ่งวันนี้ พระเดชพระคุณพระครูสุนทรคุณธาดา ได้จัดตั้งพระพาที่ประทับซึ่งมีราชวัตรและฉัตรธง พร้อมกระทั่งบายสีเทพบายสีพรหมบายสีโต บายสีปากชา บายสีรัตนบัลลังก์บายสีพระยานาคราช ทั้งอาหารกล้าหวาน ผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อมาเป็นสักขีพยานประทานพระพร แก่การประกอบกิจพิธีในครั้งนี้ ให้บังเกิด นักเมตตา มหานิยม ขอ ถวยไทยพระเทเวศ ทรงได้เงี่ยโสดสดับอันพระพจนาของข้าพระเจ้าทั้งสาม ในการอัญเชิญสถิตและโปรดประสิทธิ์ประสาทประทานพรบัดชนี้เถิด
ถ่ายสองเครื่องเลยเหรอ
มีสองช่อง อีกช่องหนึ่งครัว
กันไว้ก่อน
ครับ ไม่ใช่กลัวลูกน้องเข้ามา
อ๋อเราก็ต้องพร้อมเตรียมพร้อม
ถ่ายสองช่องไว้ ทำให้เลย ขนาดนี้มันยังบอกเลยว่าจะทำทำไม
อย่างอย่างภาพเราปรับอย่างเงี้ยให้มันค้างไว้ได้ไหม ให้แสงสว่าง
ก็ได้อยู่ทำไม่ได้
ของผมอะ เวลาถ่ายใช่ป่ะ
ทำไม่เป็น
แสงมันชอบมืดอย่างเงี้ย ถ้าเราจะให้มันค้างไว้ ไม่ได้
ต้องอะไร มันมันตั้งได้อะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันมีที่ตั้งข้างๆอย่างของผมตั้งตรงเนี้ย
อันนี้ก็ต้องกดไปแล้วเพิ่มแสงสว่าง
เออมันเพิ่มได้ไม่ใช่เหรอ
ได้เพิ่มได้ไงแต่เวลาเราจะถ่ายทีต้องเพิ่มที
เนี่ยของผมก็จะใช้ตัวมันจะมีตัวล็อกให้ไง
คือล็อกแสงไว้พอดีเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปปรับบ่อยๆ เอาไว้ค่อยว่างๆให้ดู การถ่ายไปก่อนเนี่ย เนี่ย ลองดูตัวล็อกดิเนี่ย เนี่ยเวลานั้นใช่ป่ะต้องจิ้มไปปุ๊บ พอจิ้มไปแล้วถึงจะเลื่อนมันจะเป็นแสง
วันดิตวา อาจาริย
กดแรงไปก็สว่างไม่ได้
ปะทังเมสการิยะ สัมพินทยานังสัพพโทสังวินาศสันติ
ไอ้นี่ตัวล็อก
สดิเทพระยาวิโยธยามังมเหสุรปทัง
เดี๋ยวเราตรงนี้พอได้ยัง
วสังวิสุทธิเทเวสสโพธิปยะสเขมันตุมารักสิทธิโอพระภูพระธรณีกรุงภารีตังปยปาริวารา เอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริพุนจันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโคปัทวียังปริภารโต
นี่พอสว่างยังพอได้ไหม
เทหิเมสุขสัมปติสัพพทา
แล้วบางทีเวลาถ่ายมันมืดที
ปุริมัติสังทัตตระโถจมหาราชา
อ๋อ
ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อาคเนยสมิงคตโพจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ทักขินสมิงวิโรโกจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ โหรติสมิงเดวาจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะ ปัจฉิมสมิงวิรูปโขจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ พายัสมิงนาคราชาทิสาภาเค เตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโร จมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะอีสานสมิงยักขาจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ สูปะพยัญชนะสัมปันนังปริปุญจันตุ โอมนะโม พุทธรัตนังสารนังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสารนังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสารนังคัจฉามิอุปริมัสมิงทิสาภเกจตาโรเดวามหาเดวาจันโทจะสุริโยจะ อินโทจะพรามโนจะเสยยถีทังทิโตจะสุรโขจะเทวเสโทจะ เดวะปุญญโกจะเอเตจตารโรเดวามหาเดวา พุทธปัสสนา ธรรมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา เอหิสมัคคตวาอากจันตุปริปุญจันตุทิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโกจะจรังวาทิตังวาติถังวานิสิงนังวาสยานังวาทิวังวาสัพพานังรักขันตุมหาเทวาติ ขอปูเจนประโชคฟ้า ชะตามาแห่งสวรรค์อันเชนสถิตโพนโตอันเชนสังขาโยปวงฝูงเทพนิโก อมรพรหมินอมรินอินทาธิราช อัญเชิญไทยพระเทเวศทุกทิศาและราศี เสด็จลงประชุมพร้อมกันยังสถานที่แห่งนี้โอมนะโมนมัสการข้าพระเจ้าจะขอกราบพระบาททั้งพระมาตุรีพระอิศวรผู้เป็นเจ้าโปรดเสด็จลงมาตั้งพระองค์การขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลเทพไทยผู้ประจำรักษาทั้งสี่ทิศได้ทรงเปิดทิศเปิดทางให้ปวงเทพไทยบดีพรหมเสด็จลงสู่มณฑลพิธี ขอพระแม่ธรณีได้ทรงเปิดพระธรณีให้ปวงเทพพระเทวาที่สิงสถิตอย่างใต้ล่า กรุงบาดาลเสด็จขึ้นประชุมช่วยอำนวยอวยพระพรชัยในการประกอบพิธีหุงสีผึ้งมหาเมตตา และกิจพิธีในครั้งนี้ให้สำเร็จสำเร็จโดยพร้อมเพรียงกันเท นะโม นะมสิตวาข้าแต่พระศรีตีปิพิษพิสิทธิสุนทรรัตนางที่คุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุรสัพพวรสรินดำรงศักดิ์และเอกอัครชินหัตถ์วัชรินทร์เป็นสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสรักสัปดาพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้นการบดีข้าพระเจ้าทั้งสามสรุติพามผู้ประกอบกิจพิธีอัญเชิญเทวดา ขอบวงสรวงสักการะถวยไทยพระเทเวศบูชายัญญกิจอยากขับพิธีตามประติประเพณีบรรวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพระอำนาจธรรมสุจริตมิติเทพทุกพระองค์จงประสาทและประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพระพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราทิตโวรปิสิทธิ์ขอพระพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตยังทิศประสถานผู้อมรขันสพระนันตจักรวาลภูมิไกวันสัพประกบระมอกฝั่งอรัญลุกระดาวารีสิงขรชนทลากา ดังเนขุนขาวทิศประยะสถานที่มานมาตอมรทิพเดวาสำนักขออัญเชิญเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์เชิญช่วยอภิบาลบำรุงแลรักษา พระเดชพระคุณพระครูสุนทรคุณาธาดาและปวงลูกหลานทั้งหลายพร้อมศิษยาสยานุศิษย์และปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหญิงชายที่ได้นั่งอยู่ในมณฑลพิธีกรรมในครั้งนี้ให้กระเสมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเท ขอสัพพะพรจงประสิทธิ์ชัยยะหโรริเทวังชัยภูมาตตรัตตังสุริยันจันทิมาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสาเมตตากรุณาปายิกาอาดุลเดวา ยัสสสิโนนมัสสามะสวัตติโหนตุ เสียงเสียงบอนเอก ข้า จะขอ เจริญสุขสวัสดิ์ ตา สัจจะ ปฏิพัฒน์นมัสการ พระชี นเสียวก่อนขึ้น เนื้อกล่าวประนมนิ้วดุจสดี คุณพระ โอเกสีทุกคำเช้า และเผางายข้าพระเจ้าจะขอ อัญเชิญเทพพระเทวาพระมามหา บดีเสด็จลองสู่ มณฑลพิธีการหุงสีผึ้ง มา เมตตานวเจดีย์หอยวายไปถึงองค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้า เทพไทยเทวดาทั้งหลาย ทั้ง คุณบิดร พระมารดาพระครูบาเลอาจารย์ ขอ ให้ จงประสิทธิ์กระทำกิจการหุงสีผึ้ง มหา เมตตา ให้ประสิทธิ์เป็นมงคลพุทธังประสิทธิ์จงรักษา ธัมมังประสิทธิ์จงรักษา สังฆังประสิทธิ์จงรักษา พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเม ประสิทธิ เต คณะท่านครูปี่พาทย์ดนตรีไทย บรรเลงเพลงตระ สันนิบาต บัดนี้จึงตั้งจิตสักการะ อุกาสะอุกาสะ วิปติปฏิภาหายะอุกาสะอาราธนานัง ครูอาจาริยังอาคฉันตุ ปริมังพชังปูชนียัง สัพพะสิทธิกเรนตุมังสิทธิเตชังสิทธิพลังสิทธิกิจจัง อหังวันทามิตังสัทธา โอมนะโมนมัสการ ข้าพระเจ้า จะขอไหว้คุณพระอาจารย์สิ้นทั้งมวลตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมพระอิศวรเป็นประธานทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโลมคุณปฏิโลมคุณอัศวะคุณปัสสาวะคุณวิสวะคุณอากาศเป็นปริโยสารชั้นสูงสุดอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคุณเทพพระดาเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุบดีขอบารมีเป็นที่พึ่งทั้งพระนางธรณีพระคงคานางเมขลาอันสถิตเที่ยวอยู่ในสาโค ทั้งหมู่เพชรพญาธรเธอเสด็จจรในอากาศอีกคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทครูผู้รู้สมเวทและสมญาสัพยาสัพพระคาถาและอาคม เธอเสด็จทุกสถานข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ได้ประกอบกิจด้วยอำนาจจิตอันเชิญชวนในเชี่ยวชาญทั้งคุณวาดและคุณยาคุณมนตาและคาถาขอให้มาเป็นสีสิทธิเดโชชัยทั้งอักขระที่มีฤทธิ์นิเคยที่เงียบไปอักขระใดๆจงมาสถาพรคุณประเวศทุกสโมส ให้สวดเถิดจะป่วยพรประสิทธิ์เดชปวงข้าทั้งหลายของพระครูเวทพระครูบุญพระครูว่าพระครูยาจงประสิทธิ์ประพรมงคลแก่พระคุณสุนทรพุทธธาดาในการประกอบกิจพิธีในครั้งนี้สิทธิสัพพะสุขขังพระวันตุเต ได้ เวลา ข้า จะขอ น้อมเชิญท่านผู้ เจริญ อัญเชิญมา ลงสู่สถาน กราบพระพรางเชิญเทศนา เป็นประธานจะไหว้คุณพระพุทธบริสุทธิ์เลิศล้ำ คุณ พระธรรม นามประสานคุณพระสงฆ์ประนมการ อภิบาลประทานพร ไหว้บิดรคุณประมาณดา คุณครู ประชา ที่ได้ สั่งสอนคุณเมคุณามนครูบท ครูกร กราบขอพรน้อมมาทา กราบผู้เวทมนต์ครูดลคาถา ครูวานครูยา พระ ดีสอนเชิญมาเถิดจากฟ้า อมรมาสะโมสร ยังพิงทีเชิญองค์นินนอกปินนเรศวิมานเมธให้เป็นสักขี องค์นิลทา พระผู้มี สุขพิธี นั้นเชิญมาเชิญมาเหตี ทั้งสี่พระองค์ทรงมุ่งตรง ลงมา เถิดนาแส สองสรรเสริญด้วยมนตรา เชิญเทศนา อย่ารอรีเชิญพระสุริยา พระจอมใจ ข้าวอนไว้ เป็นราศี องค์พระจันทรา พระอัคนีกราบเรียกที เชิญมา เชิญมาพรหมผู้ทรงพระเดชมีมนต์วิเศษองค์พรหมเจ้าข้าทั้งพระเมตพรหมี องค์พรหมา พรหมธา ดา อัญเชิญไว้จะเชิญเชิญรับ ประทับตามคำเรียกให้พร้อมเพรียงสู่สถานเชิญจตุรพงศ์บรมภูมิ มยาน พิบาลประทานพรเชิญพระอิศวร อัญเชิญฤทธิ์ทรงศักดิ์สิทธิ์ สู่ สถานนามพระศิวา พระทรงญาณสู่ในงานการพิธีศิวโยคีบารมี ยิ่งใหญ่ ตราบชอมไทย เสริมราศีโอมนมัสศิวา องค์ผู้มีอาณาชรี เจริญญาณเชิญนารายณ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมิ่งมิตรใน สถานทรงภูมิรู้ อวตาร ทศปาง ประทานพรมูรติ ศักดิ์สิทธิ์ลงรับ ให้ ประทับ เป็นสักขีพระมูรติองค์พระผู้มี นามชุรี จิตศรัทธา เชิญแม่นางทรณีคงคา คี พระพายเจ้าองค์พระแม่โพธิ์ศพโลกเคารพวรธา พระศรี อุมา อัญเชิญที ลักษมี ศิราวันเชิญเทพทาน เป็นสักขี เมสุรา สวัสดีบารมี ไม่เมตตาเมธุราคา เมตตาลีน้อมจิตพรีเชิญเถิดมา ให้ลอยลอยลอยจากบนนักครา ลงสู่พระพรา ประจำการย้อนกรอนถอยกลับ รับองค์ครู มีภูมิรู้ สู่ สถานพระฤาษีร้อยแปดพระยานเชิญสู่งาน ประทานพรผู้เป็นยอดปู่นารอดศักดิ์สิทธิ์ทรงลิขิต นายสถานปู่ฤาษีนารายณ์อภิบาลน้อมเชิญญาณ เจริญวัยปู่นาบัวมาคุ้มทั่วพิธีปู่ตาใบ องค์ดี อยู่แห่งไหน ทูลเชิญเสด็จเพชรชลูกันนามาไว้ พ่อครูใหญ่ ทัศนา บรมโกรธไกร อย่าโกรธ ทรงมาลุงโรดเชิญเถิดนา ทั้งเดินดงและทรงมาทัศนา องค์ปู่ตา เจริญคุณลอยองค์หลักเมืองเสือเมือง ทรงเดชมาพรู้พระเวทในสาธรเชิญไปถึงจากตุโลกประบาลสู่ภูมิญาณในการพิธีเชิญเจ้าเวหา องค์ท้าวพระยาครุฑจิตบริสุทธิ์มาเสริมรามีแม่มโนรา แม่กิน นารีช่างโสภี และงามตา จะไว้วิงบอนและขอพร เหล่าเสียนที่มาวนเวียนอยู่ใน เคหารามแห่งนี้น้อมจิตวันทา เสด็จมา มาร่วมงานเจ้าพ่อกวนอูผู้รู้ศักดิ์สิทธิ์และขอพระคุณเทวฤทธิ์แม่กวนอิมนั้นว่าองค์เจ้าแม่เบิกไพรขบวนไว้ วันพา ให้เสด็จมา มาร่วมงานจะไหว้เทวดา ประจำสายน้ำเจ้ากรุงบาดาลหรือชาญทรงยศ อิสรานามพร้อมนั้นมีปรากฏนามจากมัทุโร โมทนา ไว้องค์ปู่ พุทธนะชงปังจิตปังโค องค์ปู่เจ้าข้าองค์ปู่ศรีสุดโทแม่ยาประทุมมาให้เสด็จมา อย่ารำไรแม่สองนางเชิญชาญทรงฤทธิ์ให้มาสถิตในจิตพร้อมสายเชิญพังพระกาลลงมาอวยชัย ข้าวอดไป เจริญญาณราชันดำผู้งามคำทรงยศนาปรากฏ องค์ท่านเจ้าข้า อัญเชิญปู่นิลการเชิญมาโอ้ พระแม่ยา กัญญา วันดีวิรูปักโคนมมโนประสงค์รักเหล่านา ประทับเสริมราศีเปิดวังบาดาลใน พิธีเวลานี้ดี เสด็จมาเปิดโชว์เปิดลาเปิดอำนาจมงคลให้พญานาคช่วยดล ใน สถานเว ชานาคบดีญาณเจ้ากรุงบาดาลมาอวยไทยจะเชิญแล้วนะอย่าช้าเชิญรับให้ท่านประทับให้จวงสมัยบูรพกษัตริย์ จอมราชาไทยข้าบนไว้ จงเมตตา จะเชิญบูรพ บรรพบุรุษจิตบริสุทธิ์มีคุณนักหน้าแห่งสยามประเทศ เป็นเอกโลกา อัญเชิญเถิดนา มาร่วมงานไว้ องค์ปู่มอนแม่ย่ามอนอรทรผู้จะทานผู้หอยยาหอยลูกนมัสการสู่ในการ ในพิธีขอบารมีให้ลงสถิตมาเป็นมิ่งมิตรให้เป็นสักขีพระกุมาราละอีทปุ มาลีดวงใจจิตพรี เสด็จมา เชิญแล้วนอ ละอองค์ละเชิญทุกพระองค์ทั่วชั้นเลยนะทั้งสิบหก ชั้นวิมานลงมาสิบห้าดินเคหา สิบสี่บาดาลและองค์สุดท้าย ล วอนเชิญลูกสั่งและเศษองค์ปู่แล้วนะ เชิญปู่มารินตินอีกหมอชีวกพ่อครูหมอยา เชิญเจ้าชายโสวินแห่งรัตน วดีผู้มีเมตตา ลงมา อำนวย ชัย
ชนะชัยไทยนิรันดร์สุวรรณราชปากพระนครจรนิจสิทธิ์เสเวตชาติพุทโธนโมพุทธายะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตา นาชาลีติ
บรรเลงรักด้วยเพลงตระอัญเชิญ
ผมแวบน้ำมนต์เนี่ย